อย่านานักนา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 มาได้เลยมามามามันเสียเวลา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 แค่ดูก็รู้
เวลานี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธความสำเร็จของสองสาวโน้ตตูน กับงานเพลงอัลบั้มที่สอง โน้ตตูน ทู ยู
ลองดูอยู่ว่าร้องท่อนไหน
แต่เราสองคน
เพ
อะไรก็ยอมทำ
ความรักไป
อะไรก็ยอมทำ อะไรก็ยอมทน ทุกร้อนไม่เคยบ่น หากเป็นเธอยินดี แต่เธอก็ยังรอ ปากใจรักคนนี้ คนที่เขาไม่ใยดี ไม่เคยมีเธอในหัวใจ และเราสองคน ทุ่มเทความรักไป ทั้งที่เราก็คงรู้ดีว่าจะลงท้ายยังไง
ต่างคนต่างรัก ทั้งทั้งที่เราต่างรู้ ว่าคนที่เรารักอยู่ ไม่เคยมีใจคืนมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโนเพิ่งอัดต่างคนต่างรักเสร็จไปนะคะ ตุงก็กำลังถึงคิวตัวเองแล้วนะคะ เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะคะ แต่ว่าพี่ตูนกำลังดีไซน์อยู่ว่าจะร้องตอนจบว่ายังไงดีนะคะ
ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตา ตัวเอง
อันนี้คืออาจจะเป็นเวอร์ชันสองศูนย์สองหนึ่ง เนาะ แต่ว่า original มันก็จะเป็น
ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตา ตัวเอง
ก็อีกเวอร์ชันนี้นะคะ จะบอกว่า มันร้องแล้วมันกินใจอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ flashback กลับไป แต่ว่าเมโลดี้มันกริบมากเลยนะคะ แล้วก็ emotional กว่า ชอบมาก ต้องลองฟังดูนะคะ จะบอกว่าโน้ตตูนในเวอร์ชันสองศูนย์สองหนึ่ง กับต่างคนต่างรักโน้ตตูน Return สองศูนย์สองหนึ่ง พบกันค่ะ มาค่ะพี่บิ๊ก เราเอาท่อนหลังใหม่เนาะ
ทั้งที่เราต่างรู้
ตอนนี้กำลังฟังตูนอัดเพลงอยู่นะคะเพลงต่างคนต่างรักค่ะในอัลบั้ม
ว่าคนที่เรา ไม่เคยมีใจ
โน้ตตูนทู ยู อัลบั้มที่สองของโน้ตตูนนั่นเอง
คืนมา ต่างคน ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตาตัวเง ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตา ตัวเอง ทุ่มเทความรักไป ทั้งที่เราก็ควรรู้ดีว่าจะลงท้ายยังไง ต่างคนต่างรัก ทั้งทั้งที่เราต่างรู้ ว่าคนที่เรารักอยู่ ไม่เคยมีใจคืนมา ต่างคนต่างรัก ต่างฝันกันไป ก็เฝ้า ไขว่คว้า ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตาตัวเอง ที่ได้ขึ้นมาก็แค่น้ำตาตัวเอง